พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ศูนย์วันนี้นะคะ รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านผู้อำนวยการศูนย์ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการจัดการความรู้ในสำนักงานประกันสังคมของศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาคหนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้บุคลากรของศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาคหนึ่งสามารถดำเนินการศึกษากระบวนการการจัดการความรู้ และเผยแพร่องค์ความรู้ ให้แก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในวันนี้ค่ะบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาคหนึ่งท่านบุญเรืองโรจนสิริกล่าวเปิดโครงการจัดการความรู้ในสำนักงานประกันสังคม
เป็นอย่างยิ่งที่ได้ มีโอกาสเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจัดการความรู้ในสำนักงานประกันสังคม Knowledge Management ของศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาคหนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้นะคะ จากคำกล่าวรายงานเนี่ยของหัวหน้ากลุ่มงานวิชาการก็ทำให้ทราบถึงความสำคัญและวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการในครั้งนี้ การพัฒนาศักยภาพบุคลากรเป็นเรื่องที่สำนักงานประกันสังคมนะคะก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ดิฉันขอชื่นชมคณะเจ้าหน้าที่ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาคหนึ่งที่ให้ความสำคัญและร่วมมือกันจัดอบรม ของโครงการดังกล่าวในครั้งนี้ ขอให้การฝึกอบรมประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์
นี่ครับเป็นนักพัฒนาสังคมครับที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือพกครับก็ เผื่อมีแบบโครงการ collab กันเนาะอาจจะมาทำงานร่วมกันได้เพราะว่าจริงๆแล้วงาน กระทรวงการพัฒนาสังคมหรือกรมคนพิการเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะครับกับในส่วนของ การทำงานของศูนย์ที่นี่ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นแต่ว่าจับผิดคนอื่นนะครับแล้วก็มาขยับมาเป็นพิธีกรต่างๆนานารวมถึงเป็นการบรรยายกีฬาโอลิมปิกต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในเมืองไทยของเรา ชำนาญการชำนาญการพิเศษทุกคนล้วนแต่เป็นมนุษย์เท่ากัน อย่าใช้หน้าที่หรือตำแหน่งแสดงตนให้เหนือกว่าบุคคลอื่นเพราะถ้าเป็นแบบนั้นแสดงว่าเราเริ่มต้นการสื่อสารที่ไม่ดีครับ แต่ถ้าเราเริ่มต้นในการสื่อสารที่ดีนั่นคือพี่และน้องทำงานในบทบาทหน้าที่รับผิดชอบในหน้าที่ เต็มที่ในหน้าที่นั่นคือมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบครับดังนั้นแล้วตำแหน่งต่างๆที่เกิดขึ้นในวงราชการเป็นตำแหน่งที่ แสดงถึงความเจริญเติบโต ความก้าวหน้าและความรับผิดชอบครับ ยืนขึ้นครับท่านใดที่ไม่สะดวกวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่เป็นไรนะครับยืนขึ้นอ่ะคำถามคำถามแรกถามว่า มาเลยคุณชอบหมาหรือแมวถ้าหมาอยู่ฝั่งนี้ถ้าแมวอยู่ฝั่งนี้ครับ ขยับได้เลย รักสุขภาพเออรักสุขภาพ เสียงสุภาพอ่อนโยนน่าจะกินน้ำปานะนะครับถ้าสุภาพขนาดนี้ มาฝั่งนี้ว่างทำไมถึงชอบน้ำผลไม้ครับ มันหวานดีชอบอะไรหวานๆนะครับฝั่งนั้นไม่ได้ถามและสี่ครับจะส่งตัวแทนออกมาจับฉลากนะครับว่าตนจะได้หมายเลขบล็อกไหนเดี๋ยวเราค่อยมาชมกติกาครับ เอาให้ผมวางเลยนะผมวางเลยนะ นี่ สี่ครับ และที่เหลือครับ เดี๋ยวแกะตัวเลขมาให้
ปัญหาเรื่องการสื่อสารมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นปัญหาเล็กๆ แต่ถ้าเกิดว่าปัญหาเล็กๆเนี่ยค่ะ มันไม่ได้รับการแก้ไข หรือมันไม่ได้รับแนวทางในการปรับปรุงให้มันเข้าที่เข้าทาง มันน่าจะเป็นปัญหาที่ใหญ่ในองค์กรของเราได้ค่ะ ปัญหาวันนี้ที่เราคุยกันก็คือว่าขออนุญาตยกมานะคะ ก็คือผู้เข้ารับการฟื้นฟูเลือกสาขาการฝึกอาชีพ
สามารถที่จะมาฟื้นฟูแล้วจะหายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมอย่างเงี้ยทุกคนก็มีความคาดหวังซึ่งมา เข้ารับการฟื้นฟูแล้วเนี่ยความคาดหวังของของเขาจะสูงนะคะดังนั้นปัญหาที่จะเกิดขึ้นที่ที่เกิดขึ้นก็คือเรายกกรณีของผู้เข้ารับการฟื้นฟูที่เป็นผู้ประกันตน ภาพ
เอ๊ะพูดถึงแค่สามกลุ่มงานนะคะเรายังขาดกลุ่มงานอีกสองกลุ่มงานที่เป็นกลุ่มงานที่คอยสนับสนุนเป็นแขนขาให้กับกลุ่มงานบริการทั้งสามด้านนะคะก็ยังมีกลุ่มงานวิชาการกับบริหารอยู่ด้วยนะคะก็ต้องขอขอบคุณสองกลุ่มงานนี้ด้วยนะคะแล้วก็ในกลุ่มสามนะคะก็จะขออนุญาตพูดพูดภาพรวมของ การสื่อสารของเจ้าหน้าที่ในภาพรวมทั้งศูนย์เลยนะคะเนื่องจากว่าเรามี หลายกลุ่มงานและสถานที่เรามันก็กว้างใหญ่นะคะการพูดคุยกันในในห้องประชุมหรือว่าในเวทีที่จะคุยกันรวมๆแบบนี้ก็ค่อนข้างน้อยนะคะ
ที่ที่ทำงานร่วมกันในที่นี้ก็คือการส่งต่อข้อมูลเนี่ยมีความไม่ชัดเจนในบางเรื่องในบางกรณีไม่ใช่ทุกเรื่องเนาะเพราะทุกเรื่องเราก็สื่อสารกันได้ครบถ้วนสมบูรณ์อยู่แต่จะมีในบางกรณีที่เราอาจจะส่งต่อข้อมูลไม่ได้ครบถ้วนสมบูรณ์เช่นการส่งต่อข้อมูลคนไข้อย่างเงี้ยอาจจะมีการสื่อสารกันผิดพลาด